Let's go to ระยอง
투 투 두리안 투 두리안 투 투 투. 잠깐만.
คนนี้คือผีทุเรียนเลยค่ะ มาจากกรุงเทพเลย ก็อยากให้ลองหลายๆรสชาติ
푸앙 마니래 푸 앙 마니.
สวัสดีค่ะคุณยาย เดี๋ยวกินเยอะจะร้อนในแน่ๆ
한살 러 1 ปีแล้วค่ะ จริงๆ long time ค่ะ 근데 맛있어. แต่ว่าอร่อย 뭐야, 대추야? 응?
อร่อยดีเนาะ
응?
เหมือนเยลลี่อ่ะ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ทุกคนเรามาเที่ยวแล้วตอนนี้ก็ช่วงจะฤดูทุเรียนแล้วนะคะ
ครับผม
รู้ไหมคะทุกคน คือฮันซูร้องไห้ทุกวันว่าอยากกินทุเรียนทุเรียน ก็เลยจิมินคิดว่าเอ๊ะงั้นปีนี้ไปที่ไหนดี
ใช่ อืม
เรายังไม่รู้นะคะว่าจะไปไหนแต่ว่าแค่ตั้งเป้าหมายว่าเราจะไประยองเลยค่ะทุกคน
วันนี้ฮันซ่าแมดบอย
โอเม็ดบอยเหรอคะ
ใช่ใช่ป้า
ป้าทุเรียน
ฮันซ่าป้าทุเรียนตอนนี้ที่ไหนครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่จุดพักรวมระหว่างไปพัทยาระยองอย่างนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวจะลองเดินดูก่อนว่าจะมีอะไรบ้างแถวนี้
ใช่ใช่ ครับ วันนี้ไปเที่ยวคนไปเที่ยวเยอะๆ
โอ้โห
ใช่ไหม
แน่ๆเลยทุกคนไปไหนคะ
รถเยอะคนเยอะ
รถโอ้แดดก็ร้อนร้อน
ร้อนดีเพราะว่าวันนี้กินทุเรียนเร็วค่ะ
<laughs> ใช่เป็นอากาศที่กินทุเรียนอร่อยแน่เลยโอ
ว้าว
้กินอะไรดีนะ
ข้าวขาหมู
มีข้าวขาหมูด้วยก๋วยเตี๋ยวก็มีข้าวมันไก่ก็มี
ก๋วยเตี๋ยว อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ฮันซาอยากกินข้าวขาหมูนะครับ
เอาข้าวขาหมูแล้วก็เกาเหลาอย่างนี้ดีกว่าพี่ค่ะข้าวขาหมูได้ไหมคะเอา2จานเอาไข่ด้วยนะคะค่ะแม่สวัสดีค่ะเอามีเกาเหลาไหมคะเกาเหลาหมูดีกว่าค่ะหนึ่งถ้วยอุ้ยฮันซาวันนี้เสื้อน่ารักมากเลยอ่ะ
กับอังโก้ด้วยกัน
ใช่ ทริปนี้ไม่ได้พาอังโกมาด้วยเนาะ
เพราะว่าช่วงนี้ร้อนแน่ๆก็อังโก้ตุยแล้วครับไม่ได้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เลยใช่
เพราะว่า
คนฟูคนฟู
ร้อน คอมฟูร้อนแน่ๆค่ะไม่ได้สิมาแล้ว
ใช่ใช่ ขอบคุณค่ะ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเหรอเกาเหลา
เกาเหลา ใช่ใช่ใช่กินกับข้าวขาหมูอ่ะต้องมีเกาเหลานะน้ำซุป
เกาเหลาเหรอโอ้
เกาเหลาก็คือไม่มีเส้นฮันซามีแต่ผักกับลูกชิ้นนี่นะคะ
อ๋อ ตาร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 าตาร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 า자, 잘 먹겠습니 다.
ทานให้อร่อยเลยค่ะ
야,
<laughs>
ข้าวขาหมู 다.
โอ้
음. 와, อร่อยแน่
ข้าวขาหมูไม่ผิดหวังแน่ๆเนาะ
ๆอร่อยมากๆอืม
อืม
อ้าว ที่บางโพร้านข้าวขาหมูดังคนเกาหลีผู้ชาย
อืม อ๋อ
ก็ผู้หญิงคนไทยร้านดังใช่ไหม
ใช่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 
ฮันซาดูว่า TikTok ครับ
อืมอืมเดี๋ยวจิมมี่จะพาฮันซาไปกินด้วย
โอ้ เขาบอกว่าจริงๆอร่อยมากๆโอ้
อยากกินมากเพราะว่าเราชอบข้าวขาหมูไงทุกคนเคยไปหรือยังคะข้าวขาหมูบ้านไร่หรือเปล่าอืมอืม
อืมอืม
ว้า
อืม
อือหือ
ว้ากลมๆมากครับว้าอืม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 
เนาะกลมๆเนาะ
วันนี้ไประยองใช่ไหม
อืม
ก็เรียนที่ระยองแล้วครับ
อ๋อ
ทักษิณ동상 있고 명소가 많이 있더라고요. ที่ระยองดังมากๆก็สามารถ activity ก็ได้ทุเรียนผลไม้
ผลไม้
เยอะๆ 세계 유네스코에 지정된 시인이 또 한 분 계셔.
โอ้
1700년대에 활동하셨던 시인 중에 한 분이신데 유네스코로 지정될 정도로 아주 소설이 기가 막힌 소설을 많이 쓰셨다고 하더라 고요.
แสดงว่า เหรอดังมากแน่เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่คุณแปง과 쿤 모모라는 이야기가 있는데 그 얘기는 굉장히 흥미롭더라고 요.
อ๋อ
파타야 คนเยอะๆแต่ระยองคนไม่เยอะ
อ๋อไม่ค่อยเยอะใช่ไหมโอ
ไม่ค่อยเยอะ slow life เบาๆสบายสบายดีไปเลย
้ อืม ไปค่ะไปกินทุเรียนกัน
เออ อ่า 이빨이 팍 찍혔어.
อี ไม่มีไม่มีไม่มี
팍 치 험 험마.
Let's go to ระยองจิมินได้เช่ารถมาจากกรุงเทพด้วยนะคะจะได้ไปง่ายๆ
그 말 있던데 쿤 리사 유튜브 대성
อ่าระนองระยองยะลาอ่ะ
란농 라용 란나
ยะลา
얄라
ใช่ใช่อีกรอบนึง
란 농 라용 얄라
เออเร็วๆ
라농 얄라
<laughs> ไม่ได้
<laughs> 라농 얄라용 라농 라용 얄라.
โอ้ที่นี่เลย
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ โอ้ ตลาดข้างหน้าก็มีอะไรเยอะแยะเลย
โอ้ใหญ่มาก
โอ้ใหญ่ดีเนาะ
โอ้โหผลไม้ ทุเรียน
<laughs>
มีทุเรียนครับ
เห็นแล้วใช่ไหมคะ
<laughs>
<laughs>
야
ที่นี่เลยค่ะตลาดกลางผลไม้ตะพงคือตลาดผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในระยองด้วยนะฮันซา
투, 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 let's go, let's go, 투, 투, 두리안, 투, 두리안, 투, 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 let's go, 투, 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 두 리안, 두 리안.
Let's go let's go เออ เออเออโอ้โห
요,
มาปุ๊บทุเรียนก็เยอะแยะเลยค่ะทุกคน
โย
นี่แหละนี่แหละ
ไม่เหมือนไม่เหมือนใช่ไหม
ดูแบบใหญ่อยู่เนอะใหญ่นะ
โย
โอ้ นี่แหละอันนี้คือพลาดไม่ได้สิแบบเนี้ยโอ้โห
<laughs> ที่ระยองใช่ไหม
ไม่รู้ว่าต้องถามพี่แล้วแหละสวัสดีค่ะ
ยา
ย่า ขอดูได้ไหมคะ
ว้าว
อันนี้หมอนทองเหรอคะ
겁나 커.
ใหญ่มากแล้วจากระยองเลยเหรอคะอันนี้
어.
อ๋อของตราดลองถือดูได้ไหมคะ
아, 오케이.
อ๋อ ไหวเปล่าเธออู้
우와.
อู้
잠깐만. 이거 더블 더블. 예, 예, 예.
คือตลาดเดินไปตรงนู้นถึงนู่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะนั่นเป็นตลาดสดอันนี้ของผักกับผลไม้อยู่ตรงนี้
จะ ผลไม้ก็แนวตรงนี้เลยใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ที่ไทยทุเรียน시즌
ฮะ
5ก็7เดือนค่ะ
เดือน5ถึงเดือน7
ใช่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 
อาจารย์รู้ไหมที่ไทยมีทุเรียนกี่อัน
ทุเรียนจริงเยอะค่ะแต่ว่าของเด็ดหมอนทองกันยาวชานีโรงแรมเล็บโรงแรมเล็บ very very luxury
ว้า
ใช่ครับ
อยากลองกินลงลับแลดู
เออ <laughs> แต่โรงแรมเล็บจริงๆดูยากมากครับ
อ๋อ ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
ไปครับ
งั้นลองดูว่าที่นี่จะมีอะไรให้แบบพวกเราชิมบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้มีแต่หมอนทองเหรอคะ
มีหลายสายพันธุ์เลยค่ะ มีมูซังคิง
อ๋อ มูซังคิงอ๋อของมาเลเซีย
ของมาเลเซียแต่ปลูกที่ระยอง
อ่า
ใช่ทุเรียนมีมูซังคิงด้วย
มุซังคิง
มูซังคิงอ๋อแล้วมีชะนีก้านยาว
อืม
ก้านยาวมีแต่ว่าหมดไปแล้ว แล้วก็ชะนีตอนนี้มันหมดรุ่น อีกประมาณ 10 วันจะตัดได้
อ๋อ
แล้วก็มีนวลทองจันทร์เป็นพันธุ์ผสมระหว่างหมอนทองกับพวงมณี
อ๋ออ๋อ อุ้ยอันนี้ก็แปลกดี
ใช่ค่ะ เป็นแบบเขา mix species กันสองสายพันธุ์
แล้วรสชาติจะเป็นยังไงเหรอคะ
รสชาติจะหวานแล้วหอมมาก เนื้อจะเป็นสีส้ม
อ๋อหวานแล้วหอมมาก เหมือนจะสุกๆเลย
ถ้าสุกๆจะยิ่งส้ม
ค่ะ
แนะนำให้กินเนื้อสุกเลยค่ะ
ค่ะ
จะอร่อย
โอ
อ๋อ งั้นฮัน้ซาจิมิว่าอันนี้น่าจะแบบพิเศษเลยงั้นเอาหนวลทองจันทร์
เอาแต่พอดีตอนนี้มันยังไม่สุก
อ๋อ
อ่าไม่สุก
อ๋อเหรอคะ ตอนนี้กินได้แค่นี้
เหมือนจะมีมูซังคิงตัวเองต้องกินนิ่มๆหรือเปล่า
อ๋อ กินได้ทั้งนิ่มๆกินทั้งได้กรอบๆคนนี้คือผีทุเรียนเลยค่ะมาจากกรุงเทพเลย
<laughs>
<laughs> ก็อยากให้ลองหลายๆรสชาติ
어, 푸앙 만이래, 푸앙 만이.
อ๋อพวงมานีก็มีเหรอคะ
어.
มีพวงมณีเพิ่งตัดมีสุกนะ
โอ้เพิ่งตัดด้วย ของเจี๊ยะ ของเจี๊ยะ
น่าจะเป็นคนเกาหลีใช่ไหม
เกาหลีค่ะ
จีน
<laughs>
안녕하세요
안녕하세요. 네.
โอ้
<laughs> 네, 안녕하세요.
พูดไทยได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
พูดไทยได้เลย
ได้ครับสวัสดีครับ
คุณแม่สวัสดีค่ะคุณยาย อันนี้ส่วนของคุณยายเลยเหรอคะ
갑자기요?
คุณยายค่ะคนสวย
โอ้สวยเลย อร่อยมาก คุณยายแนะนำเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ จะลองค่ะ
มีแต่คนบอกอร่อย
โอ้ สุดยอดมาก
ตัวเองลูกนี้ค่ะหอมเลย
ว้าสวยมากสีเหลืองเหลือง อันนี้หวานแน่ๆเลยค่ะพี่สาว ได้ค่ะ เอาหนึ่งลูกเลยค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวลองชั่งให้ดูนะ
ค่ะ
327ที่320พอตัวเอง
โอเคค่ะ มาปุ๊บเชื่อคุณแม่ได้เลยเป็น professional มาก คุณแม่ หนูเลือกอีกอันนึงให้หน่อยค่ะ ที่ไม่ใช่พวงมณี หนูอยากให้แฟนกินเยอะ
อันนี้หมอนทองนี่หมอนทองเนี่ยเอาอันนี้เนี่ย
ๆ อันนี้เลย
เอาอันนี้เลย
ได้ค่ะโอ้โห ใหญ่เท่า
เอานี้เลย
มากเลย เดี๋ยวกินเยอะจะร้อนในแน่ๆ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้นอนแอร์
อ๋อคืนนี้นอนแอร์เลย
นอนแอร์เปิดแรงเลย
ได้เลยค่ะ ยอสวยมากเลยค่ะ โอ้โห ร้านพี่เจ๊เล็กเลยนะคะนี่มาเยี่ยมบูธของพี่ได้เลย นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรอะ
BKK Movie
BKK Movie
ได้
เข้าไปกดติดตาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณแม่ กลับแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณครับครับ
บ๊ายบาย
โชคดีนะคะ 라용 주민분들
โอ้
재밌네.
สุดยอดเอเนจีเยอะมาก
라용 에너지 เยอะมาก ไปเลย
โอ้โห ข้างหน้านี้ก็มีเยอะมากนะคะทุกคนสลัดก็มี เอ๊ะ มาเฟมาไฟ
안녕하세요. 네, 안녕하세요.
คนเกาหลีเหรอคะ จิมมี่อยากลองกินอันนี้ดู
สลัด
มะไฟ
มะไฟ
อันนี้แปลกๆ อันนี้ก็ผลไม้ใช่ไหมคะ
아,
จะรสชาติยังไงเหรอคะออกเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน เอ้ยให้พี่สาวกินเหรอคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คือมังคุดแล้วก็มะไฟ
비슷비슷하게 생겼네.
No, no, no.
คล้ายๆกัน
ใช่อืมอร่อย อร่อย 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 อร่อยมากค่ะมะไฟโอ้
<laughs>
ใช่ไหมคะ อันนี้จากที่ไหนเหรอคะ ของระยองเลย ว้ามังคุดดีมาก พี่คะเอามังคุดด้วยเลยค่ะ
เต้นเต้นเต้น
เต้นเต้นเต้น
오.
요.
<laughs> 잘하네.
โอ้จะเป็นไอดอลแล้วโอ้
오, 잘해요.
โอ้เอเอเอไป15 บาท
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ชอบเพลงเกาหลีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
อยากให้อนาคตเป็นไอดอลดัง ๆ เหมือนพี่ลิซ่าเลย เออ fighting สู้ๆ
ขอบคุณค่ะ 안녕 รถเน่รถเน่ตอนนี้น้ำตกบ้านกันครับ
ขอบคุณค่ะ ฮันจะตื่นเต้นใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราจะเข้าไปรถก่อนนะคะ โอ้ที่นี่ใกล้ๆตลาดมันจะมีหาดแหลมเจริญนะ
หาดแหลมจันหนึ่ง
ใช่แหลมเจริญ
แหลมเจริญ
น่าจะดังที่ระยองด้วยโอเค25นาที
อ่า
Let's go
25นาทีใกล้ๆนะ
โอเคค่ะ
โอ้โหหอมทุเรียนมาก
จริงในรถหอมทุเรียนแรงเวอร์ค่ะทุกคน
รถ
ได้ไหม
เจ้าของได้ไหม
จะโมโหไหมอ่ะ
โอ้โห
อาจจะทำไงดี
ทำไง
คือตอนนี้ทุเรียนอยู่ข้างหลังรถนะคะทุกคนอยู่เบาะ
โอ้
อุ๊ยแรงมาถึงข้างหน้าเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้
กินก่อน
กินก่อนกินก่อน
โอ้กินก่อนค่อยคิด
โอ้ย
มีเสียง
เสียง music
โอ้ฮะ
อ่า
มัน
อ่า
มีอะไรคอนเสิร์ตเหรอ
อ่า
Rock on the Beach
เลี้ยวซ้ายไม่ได้ไม่ได้เหรอ
จุดรับส่งผู้ชมลานจอดรถที่อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะถามก่อนพี่คะจะจอดรถไปแหลมเจริญค่ะจอดรถอ๋อโอเคขอบคุณค่ะตอนนี้มีคอนเสิร์ตเหรอคะโอ้
ได้เหรอ เออคอนเสิร์ตเหรอ
โอ้จะจอดรถที่นี่ได้เรามากินทุเรียนนะก็บังเอิญเราก็เจอคอนเสิร์ตค่ะทุกคน
อุ้ย อุ้ย
lucky มาก
ยอมใหญ่มาก
จะมาจอดรถค่ะ
ไปไหนครับ
อ๋อพอดีมากินแถวแถวนี้ค่ะ
อ๋อพี่เข้าไม่ได้พี่ถอยหลังออกครับ
ถอยหลังอ๋อ
มานอกครับ
ครับ
아, 여기는 이제
จอดรถคอนเสิร์ตแน่เลย
아, 이 what happened?
นั่นน่ะสิ
ทำยังไงเนี่ย
นี่ไงทะเล
ว้าว
โอ้
คุณโย
คนเยอะมาก
โย
โอ้ปาร์ตี้ใช่ไหมคะ
파티 로 วันนี้โรงแรมจด
โอ้โอ้เฮ้ย
<laughs>
ทุกคนจริงยังไม่ได้จองโรงแรมด้วยนะ
ไม่มีก็ไปโคซาเมะค่ะได้ได้ได้เลยเออ
อ๋อโอเคได้เลย no plan ค่ะ
เออก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นเรือได้เลยคอนเสิร์ตอะไรนะโอ้
รัก
รัก festival
โอ้งั้นพี่บอดี้สแลมอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อบอดี้สแลมอันตา
มั้ง maybe
ชอบมาก
เออ
บอดี้สแลมค่ะ
ใช่ไหมที่ฮันซาเคยเล่าให้ฟังไงมาราธอนใช่ปะ
โอ้ โอ้ใช่มาราธอนที่ยะลาไปถึงเชียงรายค่ะ
อืม เออเออเออใช่ใช่
เออจริงๆ
ประทับใจ
ประทับใจค่ะเออ
โอ้ ร้องไห้เหรอ
ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ดีเออ
อุ๊ยเหรอโอ้ร้านนี้ก็ดังมากนะ
อะหิวไหม
ก
ชีวิต็
หิวนะก็กินได้ถ้ามีก็กินได้
ฮันสมัยหิว
โอ้
ก็อยากกินทุเรียนค่ะ
เหรอ
อืม
เมื่อกี้เข้ามาข้าวขาหมูอร่อยละสิ
ใช่เพราะว่าฮันซาวันนี้
อ๋อ
อาหารเช้ากินเยอะๆนะคะจิมินนอนแน่ๆ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เร็วครับ
อ๋อฮันจะกินอะไรอ่ะ
ฮันซากิน ฮันซากินขนมก็นม
อ้าว โอ้อ๋อเหรอคะ
ตอนนี้อยากกินทุเรียนครับ
อ่า
กินทุเรียน
ที่ไหนนะ
ที่ไหนนะนี่นี่นี่
มีเหรอคะ โอ้
โอ้สวยแน่
โอ้กินที่นี่ไหม มีทะเลด้วย
ได้ได้ได้
อ๋อโอ้ดีดี
ดีดีดี
ครัวนั่งดูแล โอ้บรรยากาศผ่านมาก สวัสดีค่ะสองคนค่ะ
สวัสดีครับ
มีเมนูแนะนำไหมคะพี่
จะมีเป็นกุ้งราดซอสมะขามอะค่ะออกแนวหวานหวานเปรี้ยวๆกุ้งราดซอสมะขามหนึ่งนะคะ
ค่ะ งั้นเอาอันนี้หนึ่ง ค่ะยำวุ้นเส้นทะเล
เอาเผ็ดปกติหรือเผ็ดน้อยดีคะ
เผ็ดปกติ
เผ็ดปกติได้นะคะ
เผ็ดได้ค่ะ แล้วก็ข้าวผัดจานเล็ก
เป็นข้าวผัดอะไรดีคะ มีทะเลกุ้งหมู
ทะเล
เป็นทะเลนะคะได้ค่ะ
ค่ะ เอ๊ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ว้า ย
ว้าว
야무져요
ว้า ยำเส้นทะเลบ้าไปแล้วค่ะทุกคน Amazing มาก นี่แหละคือมาทะเลว้าวจิมินสั่งข้าวผัดกุ้งนะคะทุกคน
อาหารทะเลสุดๆเลยครับ
ถ้ามาทะเลแล้วถ้าไม่สั่งอาหารทะเลคือยังไม่ถึง
วิวดีครับก็
โอ้มีคนตกปลาด้วยจับปลาด้วยเลย
ตกปลา โอ
จับ้ได้ ตรงนั้น
จับปลาว้า한잔 하시네 กินเบียร์야
กินเบียร์ด้วย กินเลย
กินเลยกินเลย
ค่ะ จะทานให้อร่อยค่ะ
จะทานให้อร่อยเลยนะครับนะครับนะครับ
อือหือ
โอ้หอมกุ้มก้มครับ
กุ้งเหรอ
อืมอืมอืม
อืม
아 항상หิว였네หิวแล้วครับอ่าอืม
อื
นี่สิ
มข้าวผัดที่ถูกต้องมาก
ใช่
อืม
อร่อยอร่อยยำยำ
ใช่ว้าวอืม
อืม <laughs> ว้าว
แซ่บเนาะ
อืมแซ่บเปรี้ยว
อืม
อืม
ว้าวทะเลดีมากทุกคน
항상คิดว่าที่นี่บรรยากาศไม่เหมือนที่พัทยา
โอ้
บางแสนจริงๆไม่เหมือน
เพราะว่าถ้าพัทยาจะคนเยอะด้วย busy busy เนอะแต่ที่นี่ชิลๆจริงๆที่ฮันซาบอกโอ้โอ้
เออ เออ ชิวๆอืมอืมชิวๆมากครับอืมอืมอืม
คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มานานมากค่ะทุกคน
โอ้역시
อืม
ที่ไทยไนท์ทะเลดีมากครับ
อืม
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ이야
กุ้งซอสมะขามนะคะ
비주얼 보소. 이야
อันนี้กินอ๋อทั้งหมดได้เลย มันคล้ายๆปูกุ้งปูนิ่ม ฮันซาทำอย่างเงี้ยเหมือนปลาหมึกอ่ะ
맛있는 데? 너무 맛있다.
ไหวต้อง
음. 음.
ซอสดีจังทำไมกุ้งนี่กินไม่เบื่อเลยไม่หิวค่ะ ไม่หิวค่ะ <laughs> ไม่หิวค่ะ <laughs> ต้นเธอกินเยอะแล้วค่ะ ไม่หิวค่ะ
จริงๆตลกครับ
<laughs> ทำไมหรอ
เพราะว่า ปีหน้าแล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
อืม
ทุเรียนอร่อย
อืม
2 ปีที่แล้ว
อืมอืม ใจเย็นใจเย็น
เพราะว่าคิดทุเรียน
แค่คิดทุเรียนก็แบบอ๋อใจผลลงผลลงแล้วใช่ไหม
벌렁벌렁
ผลลงผลลงแล้วใช่ไหม
벌렁벌렁. 2 ปีที่แล้ว
อืม
두리안 จริงเฉยๆกิน 뭐지?
อ๋อ
แต่อร่อย
อืมอืม
แต่3 ปีที่แล้วจริงๆเออ
เอออ่าใช่
เหม็นกินไม่ได้ตอนนี้
แต่ตอนนี้บ้า ผลลงผลลง
한살รอ1 ปีแล้วค่ะ
อืม
จริงๆ long time ค่ะ 한국 분들은 5월이나 7월 딱 이 사이에 태국에 오게 된다면 진짜 길거리 두리안을 먹어도 되니까 두리안 꼭 드셔보시길 바랍니다.
음.
더 많이 두리안에 대해서 알고 싶다. 그럼 방콕무비를 구독하시라.
ใช่ค่ะ
항상 두리안 목사님이야. 전도 전도
อาเมน
전도. สาธุ
สาธุ
태국 두리안을 전파하라.
จมบาราน
มังคุด queen 두리안 king.
ใช่
뭐야?
เหมือน
뭐야? 이거. 대추요? <laughs> 대추요? 가발이요? 뭐요?
โห
뭐요? <laughs> 어디 저기 몬족 어디 몬족 귀걸이 아니요?
มังคุดก็ต้องกินตอนนี้แหละ โอ้สวยมากดูผิวดี เหมือนจีมินเลย
와,
เออ
주스.
เนาะฉ่ำเนาะ
ฉ่ำ ฉ่ำมาก
อ๋อทำไมเธอแกะสวยอะจิมินแกะไม่สวยเลย
와. 와.
อืม
สุกๆ เร็วค่ะใช่ไหม
เนอะ
สุกเร็ว
อืมสุกพอดีด้วย
เออ
ว้าอร่อยมากจริง
완전 완전 와.
อืมว้ากินเย็นๆนี้อร่อยแน่ๆเลย
어, เปรี้ยว 아,
โอ้นี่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 อ๋อปอก
어, 아, 이상해.
โอ้โอ้
아이, 아이 뭐야, 콩물.
ไม่ใช่
이 동태 눈알 같아요.
โอ้เหมือนตาปลาเลยอ่ะ
ตาปลา 응? 응?
อร่อยดีเนาะ
응?
เหมือนเยลลี่อ่ะ Only in Thailand นะเว้ย
또 เปรี้ยว
อืมว้าววิตามินซีชัดๆอุ้ยแต่อร่อยนะชอบนะจิมินชอบ
มา
มาว้า
이야.
โชว์ค่ะ
หมอนทองครับ ก็หมอนทอง두리안ก็เม็ดนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
อืม
야,
จิมินว่าผู้ติดตามเราอยากกินแน่
อยากกินแน่แน่
เนาะๆอาจจะลองกินดูก่อน ว่าจิมินจะกินได้ไหม
โอเคได้ได้กำลังเนี่ย완전 야 초이스 ดีมากครับ
เหรอ
좋아 좋아
좋아?
좋아.
좋아?
ก็กำลังไง
우와 หอม
<laughs> อร่อยอร่อย
อุ้ย ถ้าจิมินกินได้ก็น่าจะกินได้ทุกคน
กินครั้งแรก
อาจจะยากนิดนึง
มันจัง
แนะนำหมอนทองก่อน
야
happy ใช่ไหม happy ไหมที่รัก
happy มาก happy มาก
หรอ
อ่า วันนอนไม่ได้ครับ เพราะว่ากินทุเรียนเยอะ
<laughs> ทำไมอ่ะ เออ
นอนไม่ได้เพราะว่า energy เยอะ
ร้อนใช่ไหม เออ <laughs> พวงมณีค่ะ
야 <laughs>
ว้าสุกเยอะมาก
야. 어, 뭐야? 아, เม็ดใหญ่มากค่ะ
ทำไม
จริงๆใหญ่มาก
อันนี้ทั้งหมดเม็ดปะ
เม็ดทั้งหมดเม็ด
แพงถ้าอย่างนี้ก็แพงส
ไม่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 
ิ ลองกินดู <gasps> เม็ดใหญ่มากจริง
หวานมากสุกสุกสุกเร็วหอมนะ 근데 맛있어. แต่ว่าอร่อย เม็ดใหญ่มาก
ว้า อันนี้ไม่ได้
야 เม็ดใหญ่มากจริงๆนี่
โอ้โห
เม็ดใบมาใช่ไหม
จริง
<laughs>
another level จริงสุดยอด
와 ปังมาก
ฮันโอเคไหมอันนี้
ได้ได้ได้กินได้
หรอ จิมินเหมือนเหม็นตุดอะ
ไม่ หอมมาก ไม่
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 ไม่หอม
หอมมากจริงอร่อยมาก
หรอ
아니จริงเราเหมือนกันเนี่ย
โอ้ใช่เหมือนดองเลยอะเหล้าดองมาก จิมินหมอนทองโอเคเลยโอเคสุด
와 너무 맛있다 이거. 와 มากค่ะนี่ดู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 
เป็นทุเรียนเปื่อยเลยอะทุกคนว้า
쩝쩝쩝쩝
ว้าวเก่งมากกินเก่งมากจริง
อร่อยมาก
ยอ
맛있네.
ระยองทุเรียนโอเค
오케이. <laughs> ผ่านมากค่ะ
ดีใจจังพาเด็กชายฮันซูมากินทุเรียนระยองสำเร็จค่ะทุกคน ทุกคนก็น่าจะคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะใกล้ทุเรียนแล้วจะไปกินทุเรียนที่ไหนดีก็เลยจิมินลองมาระยองใช่ไหมคะระยองโอเคนะคะแล้วก็ที่กรุงเทพก็เดี๋ยวจะลองพาฮันซูไปกินที่กรุงเทพเหมือนกันฮันซูบอกว่าลงลับแลจะอยู่ตรง ภาคอีสานอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบแถวอุบล
ฮันซาคิดว่าอีสานไม่ใช่ไม่รู้ไม่รู้เพราะว่าฮันซากินครั้งในทุเรียน
อ๋อ
ไม่ชอบจริงค่ะ
เหมือนกันจิมินก็เหมือนกัน
แต่ตอนนี้กินเยอะๆรู้เร็วชอบมากค่ะ
ใช่จิมินว่าต้องลองเปิดใจดู
근데 트름에 <laughs> 여기서부터 이렇게 올라와. 이렇게 두리안이 쫙 이렇게 올라와서 이렇게 올라와. <laughs> รู้ไหมครับ จริงจริงจริงทุกคน
น่าจะรู้น่าจะรู้ทุกคนน่าจะรู้
เออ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 ฮัสกีดา
อืม
여이 차차
เพราะว่า energy เยอะหรือเปล่าใช่ไหมแต่กินทุเรียนแล้วอยากกินโค้กอยากกิน
เออเออเออ 어 맞아
กาแฟไม่ได้นะแล้วก็เหล้าก็ไม่ได้นะ
현지인이 하지 말라는 건 하지 말아야 돼.
ใช่ใช่เดี๋ยวไม่ก็ช็อกอีกชุมพรจำได้ใช่ไหมเธอ
응 จำได้จำได้เออ
เออเกือบตุย
ตุยเลยไม่ได้จี
<laughs> ไม่ได้ ว้าตอนนั้นหน้ามืดเลยโอ้ยไม่เอา <laughs> ไม่เอาไม่ได้ อย่าแกล้งนะ จิมินรู้นะ
อ่าสวรรค์มาก
อิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่มมากครับ happy มาก역시ประเทศไทยของ
ทุเรีย
ทุเรียน
น
ทุก
ผู้ติดตามบอกว่า
เออ
กินทุเรียนเสร็จแล้วต้องกินเย็นๆอันนี้
อ่าจริงเหรอ
จะได้เย็นๆได้
อืม โอ้จริงเย็นๆมาก
เพราะว่าทุเรียนร้อนไง
โอ้แป๊ก
โอ้ สวยมากจิมินสวยหรือมังคุดสวย
ๆจิมมี่สวย
โอ้ โอ้เร็วขึ้นเร็วขึ้น <laughs> ไม่เหมือนหันซาธรรมดาแล้วอ่ะอันนี้ของเธอเลย
<laughs> พอแล้วพอแล้วเยอะกินเยอะทำไมอ่ะ
ผิวดี
โอเคโอเค
อ่ะแค่อีกอันนึงที่วันนี้เราซื้อผลไม้ใช่ไหมคะทั้งมะไฟมังคุดแล้วก็ทุเรียนนี้อยากให้คนต่างชาติที่ดู
อืม อ่า
Bangkok Movie ดูอยู่อยากให้เขาเรียนด้วยกันก็เลยซื้อมาเยอะอย่างนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
จะได้แชร์ความรู้กัน
ครับผมครับผม
เพลงเกาหลี
เกาหลี เพลงเกาหลี
อุ้ย내가 보고 싶을 때마다 가을 동화? 겨울 연가?
가을 동안
หรือว่า겨울 연 가?
겨 울연가 겨울연가 ใช่ไหมไม่รู้
สวัสดีค่ะอ๋อค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเที่ยวที่นี่เหรอคะหรือว่า
ผมมาเล่นดนตรีที่นี่
อ๋อที่ร้องเพลงเกาหลี
ครับอ๋อขอบคุณมาก
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ติดตาม
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเพลงเพราะมากค่ะ
โอ้
อ๋อ
아, 홈 두리안 메다인데? 어떡하지? 좀 열고 가야겠다.
ให้ fresh fresh ก่อน
어, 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 어.
น่าลองดูสิจิมิจะลองหาโรงแรมก่อนนะคะทุกคน
어.
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มีห้องพักว่างไหมคะ
วันนี้ห้องพักเต็มแล้วค่ะ
어?
โอ้เต็มแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า โอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีให้บริการค่ะนะ
ค่ะสวัสดีค่ะอ๋อวันนี้มีห้องพักว่างไหมคะ
ขอโทษค่ะระยองวันนี้ห้องเต็มนะคะ
เออจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
อุ้ย
อุ้ย จะมีว่าเพราะว่าคนโสดหรือเปล่า
อ๋อจริงเหรอคนโสดจริงใหญ่มากครับ
อ๋อ น่าจะใหญ่ๆหรือว่าลองพัทยาไหม
ลองคอสเมต
โกซาเม็ดโอเค
ได้ไหมตอนนี้
โอ้ยแต่มีเรือเหรอ
ขึ้นเรือไม่ได้ไม่ได้
ใช่ตอนนี้2 ทุ่มแล้วน่าจะไม่ได้แล้วอาจารย์เดี๋ยวแป๊บนึงจิ ลองดู Agoda ก่อนที่พัทยาตัวนี้มีห้องว่างเยอะฮันซา
โอ้จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่มีเยอะมาก
ใกล้ๆนะได้เหรอ
ก็ หนึ่งประมาณ1 ชั่วโมงโอเคไหมฮันซา
ได้ได้ได้ตอนนี้กินทุเรียน
เหรอ
<laughs> เอเนจีได้กะ
อ๋อเอเนจีเยอะขับรถได้ใช่ไหม
<coughs>
ได้
เอา두리안 올라온다. ขอโทษค่ะ
เป็นโรงแรม5 ดาวเรือหนึ่งห้อง
어 하다 울어?
เป็น5 ดาว แต่ว่า1,000
오
บาทฮันซา
능판
โอ้ลองไหมแต่โอเคอยู่นะห้องโอเคนะ
จริงเหรอ
ใช่ทุกคนห้องโอเคอยู่นะ
ไม่จริงไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ <laughs> แต่
<laughs>
Agoda ไงลองไหม
ถ้าตอนนี้ลงได้โชคดีมากครับใช่ไหม
ใช่ใช่อยากลองจิมินอยากลองไปดู
โอ้ไปไป
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวจิมิน book เลยนะ
อืม
โอเคคือระยองเราก็ทำอะไรธุระเสร็จแล้วก็เออก็ไปพัทยาสิไปเลยสิ
อ๋อโอเคโอเคไปเลย
เออ no plan วันนี้
พัทยพัทยา
no plan <laughs> จองแล้วนะคะ
จริงเหรอ
ใช่ได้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 ลองไปดูกันแต่จริงๆไม่รู้นะว่า5ดาวคือ5ดาวโอเคหรือเปล่านะ
<laughs> โอ้ โอ้อ๋อฮันซาดูดู
โอ้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปโรงแรม5ดาวดูนะคะ
ครับ
อ๋ออ๋อนู่น
อ๋อ
목적지가 왼쪽에
โอ้ย
อ๋อ
ใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
<laughs> 아니ที่นี่ไปไม่ได้인데ไป없는데 콘 맴인데
ไม่มีคนอุ้ยเสียวอะกลัว
<laughs> 꽝 막이다.
เนอะดูสะอาดสะอาดนะโอ้
오, เย็นสวัสดีค่ะ
ค่ะจะอยู่ฟลอร์11นะคะ 1105 ค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
ครับผม
อู้ ฮันซ่า
โอ้
ห้องน้ำ
วันนี้ก็ทุเรียนผ่านมาค่ะ
ทุเรียนก็ผ่าน
เออ
ระยองตลาดก็ผ่านบรรยากาศก็ผ่าน
ผ่าน เออก็
โรงแรมก็ผ่าน
perfect day
ใช่ใช่ใช่
แต่ 어쩌다가 파타 야
ก็ <laughs> ใช่ไง
เออ
ทำไมเราอยู่พัทยาคะ
เออพรุ่งนี้ไปไหน
วันนี้จะลอง search ดูอีกทีหนึ่งค่ะว่าเราจะไปที่ไหนดีนะโอเคทุกคนงั้นก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเจอกันที่พัทยาคลิปหน้าเลยบ๊ายบาย
เออ เอ อ ป่าทุเรียนอะไรเนี่ยนะ
<laughs> พีทุเรียน นี่ไง
<laughs>
จานละ50 บาท ว้าวเลิศมาก ก็สดๆด้วยไงหวานๆ
อืม